ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็อยู่ผม BLACK อีเกิ้งเช่นเคยมาเรามาต่อจากคลิปที่แล้วนะที่ผมทำ จัดอันดับ full team ไปนะครับคลิปนี้ก็จะมาต่อเลยเราก็จะมาวิเคราะห์แผนของ อันดับหนึ่งนะครับว่าเขาใช้แผนอะไรเขาถึงขึ้นมาอันดับหนึ่งได้นะเพราะว่ามูลค่าทีมมันแค่ 30,000 พันล้าน M นะครับแต่ว่าขึ้นมาอันดับหนึ่งได้นะครับ มาดูที่สถิติครับ ชนะ 11 แมตช์ต่อเนื่องครับ10 ประตูในแมตช์เดียว ยิงได้ 764 ประตูเลยนะเรามาดูที่แฟนตาซีนะครับแฟนตาซีนะครับ อันนี้คือทีมที่เขาใช้ผมมาดูแล้วมาแล้วครับนี่ครับ5 2 3เขาใช้1แผน2แผนนะ5 2 3มี2อันแล้วก็แท็กติก C อีกอันนึงที่มี5 2 3นะมีแค่นี้เองครับเรามาเริ่มต้นที่แผน A กันเนาะแผน A อันนี้ใครจะเอาไปลองก็ลองได้นะมันมีแค่3แผนครับทุกคนมีแค่3แผนนะที่เป็น5 2 3ครับของเขามาดูที่ตัวผู้เล่นกันบ้างเนาะตัวผู้เล่นปีก2ข้างเขาใช้เป็นเมสันเมาส์แล้วก็ไคฮาแวร์ตนะครับอันนี้เป็นปี20 UCL นะครับ เมสันเมาส์นี่บวก5ส่วนฮาแวร์ตนี่บวกแค่4นะครับ มาดูที่ส่วนสูงครับเมสันเมาส์สูง178น้ำหนัก70รูปร่างผอมซ้าย4กว่า5นะครับ ส่วนไคฮาแวร์ตนี้สูง188น้ำหนัก83รูปร่างมาตรฐานซ้าย4กว่า5ซ้าย5กว่า4เนาะ เรามาดูที่นิสัยกันบ้างครับ นิสัยของเมสันเมาส์ก็จะมี finish shot แล้วก็ยิงไกลนะครับ ส่วนนิสัยที่ใส่มากับโค้ชก็จะมีตัวนี้ เพิ่มประสิทธิภาพในการยิงระยะกลางก็คือยิงเหมือนกับยิงไกลครับหน้ากรอบเขตโทษเนาะ ตัวนี้ก็ทำหน้าที่แทรกซึมนะอันนี้มันจะแทรกซึมได้ดีนะครับแต่ว่าเลเวล4ที่เขาใส่มานะครับ ส่วนของไคฮาแวร์ตก็จะมีเลี้ยงบอลหลบ1-1ยิงหลังเท้า ชอบเล่นท่าแล้วก็ finish shot นะครับ ตัวที่ใส่มาก็จะมีเพิ่มประสิทธิภาพความสามารถ ในการยิงครับเหมือนกับ finish shot ครับตัวนี้แล้วก็เหมือนเดิมครับอันนี้ทำหน้าที่แทรกซึมนะครับ ส่วนค่าพลังที่เด่นๆเหรอ ค่าพลังที่เด่นๆก็จะเป็นของไฮแวร์ตนี่คล่องตัวนะตัวใหญ่ก็จริงครับแต่ว่ามีความคล่องตัวนะ แล้วก็ยิงไกลไคฮาแวร์ตนี้110นะแต่ว่าของเมสันเมาส์แค่107แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเมสันเมาส์ก็จะดีกว่าเนาะพวกเปิดบอลกับพวกคุมบอล โอเค2ตัวนี้นะปีกที่เขาใช้ครับ กองหน้าเขาเลือกใช้เป็นทิโมเวนเนอร์นะครับ เวนเนอร์ตัวนี้โอ้โหเร็วมากครับสูง180น้ำหนัก76รูปร่างมาตรฐานซ้าย4ขวา5นะครับบวก3นะเป็นปี19 UCL นะครับทุกคน มาดูที่นิสัยนะนิสัยก็จะมีเลี้ยงบอลเร็วครับ ส่วนนิสัยที่ใส่มากับโค้ชก็จะมีเพิ่มประสิทธิภาพความสามารถในการ ยิงในกรอบเขตโทษนะจบสกอร์ในกรอบเขตโทษจะคมมากครับตัวนี้ แล้วก็ทำหน้าที่แทรกซึมนะเฮ้ยกองหน้าเขาใช้ตัวนี้หมดเลยครับแทรกซึมครับอาจจะมีผลนะ ต้องเอาไปลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองวิจัยพลังแฝงตัวนี้ดูเนาะ ส่วนค่าพลังที่เด่นก็จะเป็นสปีดต้นความเร็วครับจบสกอร์แค่นั้นเองนะครับเมนเนอร์มีแค่นี้จริงๆมาดูที่ CM 2 ตัวครับ เขาเลือกใช้เป็นกุลลิตแล้วก็บัลลักนะนักเตะที่ตัวสูงเขาว่าครับเป็น PLH ครับ AI มันโกงอยู่แล้วนะปีนี้ LH นะครับ มาดูที่ส่วนสูงกุลลิตครับ191น้ำหนัก88รูปร่างผอมซ้าย5ขวา5นะ ส่วนมันหลักก็สูง188น้ำหนัก85รูปร่างมาตรฐานซ้าย4ขวา5นะครับ เอามาดูที่นิสัยกันบ้างนะ ของกุลลิตก็จะมีชอบเล่นท่ามีเลี้ยงบอลเร็ว playmaker หมุนบอลได้รุนแรงเนาะ ตัวที่ใส่มากับโค้ชก็จะมีเพิ่มประสิทธิภาพการส่งบอลแบบทะลุช่องแบบรุดเลียดเนาะ ส่วนตัวนี้อะไรเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพ ในการส่งบอลแบบใช้ท่านะครับใช้ท่าส่งบอลนะ ส่วนของบอลหลักก็จะมีหมุนบอลได้ดี playmaker ยิงไกลชอบเถียงกรรมการนะครับ ตัวที่ใส่มาก็จะมี เพิ่มประสิทธิภาพในการส่งบอลแบบทะลุทะลวงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เพิ่มประสิทธิภาพการอ่านเกมตำแหน่งของลูกบอลจากสัมผัสแรกนะ คือจับบอลแรกแล้วมันจะอ่านเกมได้ดีขึ้นนะครับใส่ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับนิสัยจากโค้ชเนาะ เรามาดูค่าพลังที่เด่นๆนะครับ CM ก็จะเป็น พวกควบคุมบอลความอึดเนาะเป็นของกุลลิตนะครับแต่ว่า พวกจบสกอร์การยิงไกลนี่เป็นบอลหลักนะครับโอ้ยิงไกล120เลย แต่ก็เอาเรื่องนะครับ2ตัวนี้เอาเรื่องเลยแหละมันตัวสูงด้วยเนาะ เรามาดูที่ วิงแบ็กสองข้างครับเขาเลือกใช้เป็น อภิโกต้านะแล้วก็กองเต้นะครับ มาดูที่ส่วนสูงครับกองเต้168น้ำหนัก70รูปร่างหนาซ้าย3กว่า5นะเป็นบวก5ครับ ส่วน อภิโกต้านะครับก็เป็นบวก5เช่นกันนะสูง178น้ำหนัก77รูปร่างมาตรฐานซ้าย3กว่า5นะครับ ตัวนี้เป็นปี20 UCL บวก5ทั้ง2ตัวเนาะ นิสัยของกองเต้ไม่มีนะ ปีนี้ไม่มีนิสัยนะครับแต่ได้จากโค้ชมานะครับของโค้ชก็จะเป็น เพิ่มประสิทธิภาพในการปะทะเนาะแล้วก็ตัวนี้อะไรเนี่ย เพิ่มประสิทธิภาพการส่งบอลระยะสั้นบริเวณปีกซ้ายนะครับ ส่วนของตัวนี้ก็จะมีอันนี้อืดนะ อันนี้อืดครับเล่นดีแม้ทีมโดนนำนะครับมี early cross แล้วก็ทุ่มบอลไกลนะครับ ตัวที่ใส่มากับโค้ชก็จะมีเพิ่มประสิทธิภาพ ในการส่งบอลระหว่างบริเวณพื้นที่ฝั่งตัวเองคือถ้ามันได้บอลแล้วมันส่งกับเพื่อนอ่ะมันจะส่งดีมากเนาะ ตัวนี้ก็เพิ่มความสามารถในการป้องกันฝั่งทางด้านขวานะครับ ค่าพลังที่เด่นๆนะ ค่าพลังที่เด่นของเต้ก็จะเป็นความอึดครับ speed ต้นความเร็วมีนะ ส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นเปิดบอลครับว่ามี early cross ด้วยครับ เกมรับก็พอๆกันนะครับเขาเลือกใช้นักเตะที่ตัวเล็กนะเป็น วิงแบ็กนะครับ มาดูที่แบ็กสองข้างนะครับเขาใช้เป็น ลิสเจมแล้วก็เป็นชีเวลนะครับ มาดูที่รูปร่างนะลิสเจมสูง182น้ำหนัก87รูปร่างหนา ซ้าย3กว่า5นะครับส่วนลิสเจมส่วนเบนชีเวลนี้สูง178น้ำหนัก77รูปร่างมาตรฐานซ้าย5กว่า3นะครับ เป็นบวก5ทั้ง2เนาะลิสเจมนี้ปี20 UCL ส่วนเบนชีเวลนี้ปี BOE นะครับ ค่าพลังที่เด่นก็จะเป็นสปีดต้นความเร็วอะไรนะครับมีความเร็วความอึดเนาะสำหรับในตำแหน่งแบ็คนะครับ ส่วนการยิงไกลดีกว่าเพราะมันจะเน้นยิงไกลนั้นตำแหน่งนี้ ยิงไกลก็จะเป็นของริสเจมนะครับที่ได้เปรียบเนาะ ยิงไกลได้เปรียบ33คะแนนเลยครับโอ้โหเยอะมากเนาะ มาดูที่ sweeper ครับ sweeper ตัวนี้เก่งแน่นอนครับลูนิเกอร์นะครับปี20 UCL บวก5นะครับอันนี้ผมก็ยังใช้อยู่เลยเนาะ สูง190น้ำหนัก85รูปร่างผอมไซส์3กว่า5นะครับ อันนี้ใส่ก็จะมีเข้าปะทะได้ดีเสียงกรรมการแล้วก็ส่งไกลแม่นยำนะ ตัวนี้ก็เขาใส่มาเป็นเพิ่มประสิทธิภาพในการปะทะ ส่วนตัวนี้เพิ่มประสิทธิภาพ การส่งบอลบนพื้นนะครับตัวนี้ ของลูนิเกอร์นี้ก็จะเป็นพวกสปีดต้นความเร็วด้วยแหละแล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับเก่งมากครับเกมรับก็ดีนะครับบุกก็ได้นะตัวนี้ เรามาดูที่ประตูเขาใช้เป็นปีเตอร์เช็คนะครับ PTC บวก6เนาะ สูง196น้ำหนัก91รูปร่างมาตรฐานซ้าย5กว่า3นะครับ นิสัยปีเตอร์เช็คมีชกบอลได้ดี เปิดบอลได้ดีอันนี้ดวล1-1ได้ดีนะครับตัวที่ใส่มากับโค้ชก็จะมี เมื่อคู่แข่งยิงประตู ในกรอบเขตโทษความเร็วในการตอบสนองจะเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มประสิทธิภาพในการรับบอลจากลูกตั้งเตะของผู้รักษาประตูอันนี้คืออะไรวะ เวลาพวกลูกฟรีคิกเหรอมันจะทำได้ดีเหรอตัวนี้ ค่าพลังที่เด่นก็จะเป็นรับบอลเนาะที่ตำแหน่งปฏิกิริยานะครับตัวสำรองเขาก็จะมีพวกเคสโป บริเซต ซีเอ็กนะครับเดอะบอยแลมพาร์ด โควาซิชเนาะแล้วก็เมนดี้นะครับ เดี๋ยวมาดูที่แท็กติกกันดีกว่านะ แท็กติกตัวนี้การเล่นเขาใช้เป็น25-35นะครับแล้วก็การเลี้ยงบอลอยู่ที่35ตามแผนนะ ส่วนเกมรุกอยู่ที่45-75ที่ตำแหน่งอิสระนะครับ การป้องกัน60 59 39คุมโซนนะ อันนี้คือแท็กติกแรกนะครับ เอาไปลองปรับใช้ดูนะมีแค่3แท็กติกแค่นั้นเองนะครับ ส่วนแท็กติกตั้งแต่ก็จะมีปีกสองข้างขึ้น3ลง3 SC1 SR1 นะครับกองหน้าตัวเป้าก็ขึ้น3ลง3 AR1 DP1 SR1 นะครับ CM 2ตัวขึ้น3ลง3ไม่มีแท็กติกเนาะ ส่วนวิงแบ็ก2ข้างก็ ขึ้น3ลง3 AR 2นะครับไม่ให้มันบุกเยอะเนาะ ส่วนแบ็ก2ข้างก็ ขึ้น2ลง3นะครับเป็น AR 1นะ เฮ้ยใช่เหรอครับ AR 1นี่มันบุกเยอะหรือไม่บุกเยอะวะเดี๋ยวก็ลองเอาไปปรับดูนะครับ ส่วน sweeper ก็ขึ้น1ลง3ธรรมดาเลยนะครับ ส่วน AI นี่ผมไม่แน่ใจนะ AI ไม่รู้ว่าเขาตั้งแบบไหนนะครับ อันนี้เราไม่รู้เหมือนกันเรามาดูที่บันทึกการแข่งขันกันดีกว่า นี่นะชนะรัวๆนะครับโอ้โห กี่แมตช์ติดวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 แมตช์ติดนะครับในการชนะต่อเนื่องนะโอ้โหดมากครับ มาดูครับอันนี้ rank ฤดูกาลแรกเขาอยู่ อันนี้ World Class 2ฤดูกาลที่2มาแชมเปี้ยนฤดูกาล3แชมเปี้ยน ฤดูกาลที่4 super champion ครับอยู่อันดับ1ด้วยครับโอ้โหโหดจริงๆคนนี้ โอ้น่าสนลองเอาไปใช้ดูนะครับแท็กติกครับ แท็กติกก็ น่าจะตามนี้นะแท็กติกครับนี่ครับตามนี้ลองเอาไปใช้ดู5 2 3สำหรับคนที่อยากลองใช้นะครับโอเคครับวันนี้ก็จะมาแนะนำประมาณนี้แหละ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมด้วยนะครับโอเควันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนมากบ๊ายบายขอบคุณครับบาย